สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามเมษายนนะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้า ก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับ คุณไก่นะครับ อยู่บ้านดงดำทับทันนะครับ อยู่หมู่ที่สองตำบลทับทันอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปั๊ม submerse ตัวนี้ที่เราลงไปให้คุณไก่นะครับ ก็จะเป็นตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เป็นระบบไฮบริดนะครับ ตอนนี้แดดไม่มีเราก็เปิดทั้งแดดทั้งเครื่องปั่นไฟนะครับ เราเอาเครื่องปั่นไฟมาลองนะครับ เพราะว่าแสงแดด ไม่มีเลยนะครับ ครึ้มทั้งวันนะครับผม เราก็ใช้เครื่องปั่นลองกันมาได้ก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับที่ได้ สเปคตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมให้น้ำอยู่ที่ สี่จุดห้า คิว ส่งสูง แปดสิบห้า เมตรนะครับ เป็นระบบไฮบริด ท่อที่ลงไป ชุดแรกที่เรามาทำเรามากัน หกเจ็ด ท่อนนะครับ น้ำไม่ได้นะครับ เราก็เลยทำบ่อใหม่
เอ้ยแล้วตัวนี้มันเส้นหนึ่งก็เข้าต่อเข้า timer เส้นเดียวได้ไหม
ได้บ่อตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็ลงกันมาที่
เส้นเนี้ยเนี่ยไฟไฟ
สิบสองท่อนนะครับ เท่ากับ สี่สิบแปด เมตร ที่เราลงกันไป ระดับน้ำที่เราเจอหน้าผิวดินก็ สิบสอง เมตรนะครับ
วิ่งให้มันครบนะให้มัน
ตอนนี้ก็ ปั่นไฟลองกันอยู่นะครับผม
ตามเวลา
ก็จะมีลูกค้าข้างเคียงเข้ามาดูงานนะครับ
ตัว timer มัน
ค่อนข้างจะ
ไม่ได้จะมัน
ทำลำบากสักหน่อย รอบแรกเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วเราก็มาทำกันไปรอบแล้วนะครับ
ถ้ามันเข้าสายเดียว
ทำไม่ได้น้ำไม่พอนะครับ
เข้าต่อ
แผงก็จะเป็นสี่แผงนะครับ ตัวนี้เป็นสี่แผง
เลยเดี๋ยวลองดู
นี่นะครับ
ถ้ามันตัดกระแสเส้นเดียวง่าย
สี่แผง
เราไม่เข้า timer เอา
ลูกค้าก็จะทำเป็นโคกหนองนานะครับ ปูฟางไปหมดทุกที่เลยนะครับ เป็นโคกหนองนา ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกันขโมยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะเป็นแนวทางนะครับ ก็ท่านก็สามารถซื้อกระทะรถหกล้อนะครับ นี่นะครับ เป็นกระทะรถหกล้อ แล้วก็เอามา คว่ำครอบไว้นะครับ เอามาคว่ำครอบไว้ แล้วเราก็ออกโซ่เหล็กนะครับออกโซ่เหล็กให้ติดกับกระทะนะครับ แล้วเราก็เอามาคล้อง นี่นะครับ เราก็เอามาคล้องแบบนี้แล้วเราก็ใส่กุญแจนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่อยู่ห่างไกลบ่อ บางคนก็ติดตั้งไปแล้วก็กลัว จะโดนขโมยโดนลักนะครับ ก็ถ่ายทำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นกระทะรถหกล้อมือสองนะครับ หรือกระทะรถสิบล้อก็ได้นะครับ ท่านก็เอามาครอบไว้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเทปูน เดี๋ยวผมจะเทปูนรอบนอกนี้ให้ แต่ตัวเนี้ยกระทะรถหกล้อตัวเนี้ย จริงๆแล้วว่าไม่เทก็ได้ เพราะว่าตอนลงมันฟิตมากของตอกลงนะครับ แน่นมากนะครับ แน่นมาก เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดู คลิปวิดีโอของทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็สามารถเอาไปทำได้นะครับผม นี่ก็เป็นโครงสร้างที่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ให้สูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับผม เราก็ทำให้แล้วนะครับ ครับก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูกัน แล้วก็หากท่านใด จะติชมกันเข้ามาก็ยินดีนะครับ เราน้อมรับฟังนะครับผม ตรงไหนต้องให้แก้ไขปรับปรุง ผมยังเก็บงานไม่หมดนะครับ เพราะผมต้องรีบถ่ายทำก่อนเพราะกลัวน้ำมันเครื่องปั่นจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไป เพราะว่างานออกมายังไม่ละเอียดดีนะครับ ผมกลัวเครื่องปั่นน้ำมันไม่พอเดี๋ยวทำคลิปไม่ได้นี่นะครับ นี่ก็เป็น คุณไก่นะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณไก่ที่อุดหนุนสินค้าทางร้านนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ